ครั้งหนึ่งมีนักกีฬาหนุ่มชื่ออเล็กตั้งแต่เด็กเขาฝันอยากเป็นนักกีฬาที่เก่งที่สุดในประเทศเขามีความมุ่งมั่นความทุ่มเทและความพยายามไม่หยุดยั้งทุกวันหลังเลิกเรียนเขาจะวิ่งในสนามฝึกซ้อมอย่างหนักเพื่อเตรียมตัวสำหรับการแข่งขันระดับชาติความสามารถของเขาโดดเด่นทั้งความเร็วความแข็งแรงและความอึดทำให้โค้ชและเพื่อนร่วมทีมยอมรับ ความสำเร็จไม่ได้มาเพียงอย่างเดียวอเล็กต้องเผชิญกับความเหน็ดเหนื่อยความเจ็บปวด จากการฝึกซ้อมและบางครั้งต้องอดทนต่อความพ่ายแพ้เล็กๆแต่ทุกครั้งเขาเรียนรู้ที่จะยืนขึ้นและพยายามอีกครั้งความฝันของเขาคือการได้เป็นตัวแทนประเทศและสร้างชื่อเสียงให้กับครอบครัว วันหนึ่งขณะฝึกซ้อมอย่างเข้มข้นเพื่อการแข่งขันใหญ่อเล็กประสบอุบัติเหตุร้ายแรงเขาล้มลงจากการกระโดดสูงและรู้สึกเจ็บปวดอย่างรุนแรงที่หัวเข่าเสียงกระดูกแตกเป็นเสียงที่เขาจำได้ตลอดชีวิตโค้ชรีบพาเขาไปโรงพยาบาลแพทย์แจ้งข่าวร้าย อาการบาดเจ็บรุนแรงอาจใช้เวลาหลายเดือนกว่าที่เขาจะกลับมาลงสนามและบางครั้งอาจไม่สามารถแข่งขันได้เหมือนเดิม ข่าวนี้ทำให้อเล็กตกใจและสิ้นหวังเขานอนอยู่บนเตียงโรงพยาบาลคิดถึงทุกความฝัน ที่พังทลายทุกครั้งที่เห็นเพื่อนร่วมทีมฝึกซ้อมเขารู้สึกหดหู่และสงสัยว่าตนเองยังมีอนาคตในกีฬาหรือไม่ แม้อเล็กจะเจ็บปวดทางร่างกายแต่สิ่งที่ยากที่สุดคือความท้อแท้ทางใจเขารู้สึกโกรธตัวเองโกรธโชคชะตาและบางครั้งก็สงสัยว่าตนเองควรเลิกฝันหรือไม่แต่ครอบครัวและเพื่อนๆอยู่เคียงข้างคอยให้กำลังใจและเตือนเขาว่าความล้มเหลวไม่ได้กำหนดชีวิตเราอเล็กเริ่มทำกายภาพบำบัดเขาต้องเริ่มจากขั้นตอนพื้นฐานเช่นการงอเข่าเดินไม่เจ็บ และการเคลื่อนไหวช้าๆทุกครั้งที่ทำสำเร็จเขารู้สึกภาคภูมิใจเล็กๆแต่ก็มีวันที่ต้องเผชิญความเจ็บปวดและท้อแท้ความอดทนของเขาถูกทดสอบทุกวัน เดือนต่อมาอเล็กเริ่มตั้งเป้าหมายใหม่เขาจะฟื้นฟูร่างกายและจิตใจด้วยตนเองทุกวันเขาจะฝึกซ้อม และทำกายภาพบำบัดอย่างเข้มข้นแม้บางครั้งต้องฝืนความเจ็บปวดเขาไม่ยอมแพ้ เขาเริ่มใช้วิธีการฝึกต่างๆเช่นการวิ่งบนลู่วิ่งเบาๆยกน้ำหนักด้วยความระมัดระวังและการออกกำลังกายเพื่อเสริมสร้างกล้ามเนื้อขาการฝึกซ้อมแต่ละครั้งเป็นการต่อสู้กับความเจ็บปวดและความกลัวแต่ทุกครั้งที่เขาก้าวข้ามความเจ็บปวดเขาจะรู้สึกว่าตนเองแข็งแกร่งขึ้นอเล็กเริ่มเข้าใจว่าการฟื้นตัวไม่ใช่เรื่องง่ายแต่เขาเชื่อมั่นในตัวเองความมุ่งมั่นและความพยายามทุกวันคือกุญแจสู่ความสำเร็จเขาเริ่มตั้งเป้าหมายใหม่ ลงสนามอีกครั้งและพิสูจน์ว่าตนเองยังสามารถแข่งขันได้อเล็กใช้เวลาหลายเดือนในการฟื้นฟูร่างกายความเจ็บปวดและความล้มเหลวที่ผ่านมาเป็นแรงผลักดันให้เขาฝึกหนักยิ่งขึ้นทุกครั้งที่รู้สึกเหนื่อยหรือท้อแท้เขาจะนึกถึงความฝันในวัยเด็ก และคำสัญญากับตัวเอง ในที่สุดอเล็กสามารถวิ่งได้โดยไม่เจ็บเขาสามารถฝึกซ้อมเต็มรูปแบบได้อีกครั้งความมั่นใจกลับคืนมาความสุขจากความสำเร็จเล็กๆทำให้เขารู้สึกว่าความฝันไม่ไกลเกินเอื้อม วันที่สำคัญมาถึงอเล็กลงแข่งขันอีกครั้งหัวใจเต้นแรงเขารู้สึกทั้งตื่นเต้นและกังวลความทรงจำเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บย้อนกลับมาแต่แทนที่จะกลัวเขากลับมุ่งมั่นและมีสมาธิ ทุกก้าวที่วิ่งทุกการกระโดดทุกการเคลื่อนไหวเต็มไปด้วยพลังและความตั้งใจฝูงชนเชียร์อย่างกึกก้องเมื่ออเล็กเข้าเส้นชัยเขาไม่เพียงชนะการแข่งขันแต่พิสูจน์ให้โลกและตัวเองเห็นว่าความล้มเหลวไม่ได้กำหนดชีวิต เรื่องราวของอเล็กกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนที่เผชิญกับความท้าทาย เขาแสดงให้เห็นว่าด้วยความอดทนความมุ่งมั่นและความเชื่อในตัวเอง ไม่มีอุปสรรคใดใหญ่เกินกว่าที่จะเอาชนะความแข็งแกร่ง ที่แท้จริงคือการลุกขึ้นหลังจากล้ม และเดินหน้าต่อไปด้วยความกล้าหาญ